นะคะแม่แม่มีอ้อยมีกล้วยมีข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ นี่นะคะขอบคุณแม่พระของเรานะคะที่รักและเมตตาเจอ้วนเจอ้วนบอกขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณนาท่านบอกว่าขอให้เจ้าตัวเล็กนะคะเลี้ยงง่ายๆโตเร็วๆมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งสิ้นทั้งปวงนะคะ
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ หลังจากที่หายป่วยนะครับหลังจากที่พักผ่อนมาสองวันนะครับ วันนี้ช่วงเย็นนะครับก็ได้พาคำหมื่น ออกทำงานนะครับผมพาคำหมื่นออกทำงานออกยืดเส้นยืดสายหน่อยครับผมเริ่มปฏิบัติการนักล่าพันธุ์ข้าวเหนียวครับ ก็เริ่มทำภารกิจนะครับ ออนทัวร์ในหมู่บ้านนะครับผม ก็หลังจากออกจากหมู่บ้านนี้เสร็จก็คงจะได้ออกไปพักเลยนะครับ เพราะตอนนี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วนะครับ เดินสักแป๊บหนึ่งนะครับก็จะได้ ไปไปพักเลยนะครับเราได้ที่พักแล้วนะครับผมไปหาที่พักมา ผมไปหาที่พักมา ได้พักในวัดนะครับวันนี้พักในวัด เป็นไงพี่โกมันชูได้กินข้าวเหนียวยัง มีมีข้าวเหนียวยัง กินแล้วกินแล้วอ๋อ ครับดูผู้คนก็ ยืนรอครับผม ยืนรอจะถ่ายรูปกับคำหมื่น ใหญ่ครับจอครับผม นะครับการทำงานของคำหมื่นก็ไม่ได้รับน้ำหนักอะไรนะครับผม โอ้เด็กๆนี้ไม่กลัวเลย ดูคู่อริก็เยอะครับผม ถ้าเป็นน้องหมาพันธุ์ธรรมดาพันธุ์พื้นบ้านไม่เป็นไรครับ ไม่กลัว นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่เขียวพี่เขียวมาแล้ว ขอบคุณจ้าน้อย ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ยข้าวเหนียวด้วยข้าวเหนียวด้วย โอ้ยข้าวเหนียวหลุดมือหลุดมือ เรียบร้อยอ่ำ ได้ข้าวเหนียวด้วยครับได้พริกเขียวด้วย คุณยายมาถามขึ้นช้างครับ เด็กๆสนุกใหญ่เลยได้ป้อนข้าวเหนียวข้าวหมื่นครับ นี่แหละครับบรรยากาศในหมู่บ้านครับผมตอนเย็นๆนะครับผม ช่วงเช้าฝนตกนะครับ ตอนเย็นฝนไม่ตกก็เลยได้ออกมาทำงานนะครับ เฮ้ย <laughs> เข้ามาอีกแล้วครับเข้ามาอีกแล้ว <laughs> ดู <laughs> ไม่กลัวเลย <laughs> บ่เป็นหยังครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรบ่เป็นหยังครับ <laughs> เดินก็ไปตุบหนึ่ง ย้ายมาที่ใหม่แล้วครับผม อันนี้พี่บุญชูลงมาแล้วเอาบุกแล้วคำหมื่นบุกแล้วคอแล้วคอแล้ว สวัสดีค่ะก่อนคำหมื่นสวัสดีค่ะก่อน รู้แล้วว่าไม่มีอะไรกินไปต่อครับ พี่บุญชูก็ขายวัตถุมงคลครับผม เอาถอยถอยถอยคำหมื่นถอย คำหมื่นถอยมามามานี่มาหมุน หมุนมาเร็วหมุนรับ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  มานี่เบน เฮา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  เอาคำหมื่นเก็บเลยเก็บเก็บเก็บ เก็บมาเก็บ เสียงก่อนเสียง ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ครับตอนนี้ไปเองเลยครับไม่ต้องมีควานครับ ไปเลย เจอคนที่ไหนก็ไปเองเลยครับเหมือน ปล่อยเลยครับ <laughs> อ่าเด็ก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 โอ้ยเบียนถอย เบียนไปเห็นหลานค้าไม่ได้เลย ไปเบียนเฮ้ย มาครับเดินมาอีกเรื่อยๆครับ จำให้ได้ครับแม่ อ่ะใส่มือเลยครับใส่มือเลยเดินเข้ามาเลยครับใกล้ๆเลย ครับขอบคุณครับ แหวนกระมี่ครับหุ่นข้างหลังแม่ นี่โอ้ เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี ตัวเล็กครับ เอฟ ซี ฟันน้ำนมเยอะเลย นี่เอาเอาคุณแม่ถามหาวัตถุมงคลหาแหวนหางช้างครับผม มัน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  อ่ามาเดินเรื่อยๆครับข้อมือเดินเรื่อยๆเอ้ย เอา เลื่อมายังไงวิ่งใส่เลย เอ้ยโดนชนไปแล้ว เก็บเลยคุณแม่เก็บเลย
อันค่ายหลายปานใดก่อน
อันไหนครับ
อันรอดท้องช้าง
เก้าสิบเก้าบาทดอกไม้คู่หนึ่งครับ ดอกไม้คู่หนึ่งเทียนคู่หนึ่งก็ได้แม่ง่ายๆหรือว่าเอาเก็บมาหาคู่ก็ได้ครับขันหาก็ได้ครับ
ลาไปซื้อเทียนให้แม่
ครับผม
เอาลาไปซื้อเทียนให้แม่แล้ว
หลอดน้ำกันได้ทั้งกรอบทั้งขั้วเฮาคุณแม่เฮานิ่ง ครับ
เก็บอัน ดอกไม้
ครับผม
อืม เจ๊อ้วนก็เดินมาถึงนะคะ บ้านคุณน้านะคะ ท่านอยากลอดท้องนะคะ ขอ พึ่งบุญบารมีคำหมื่นนะคะ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ อืมนะคะ ขอให้เจ้าตัวเล็กเลี้ยงง่ายๆโตเร็วๆนะคะ อืมนะคะ อืม อืม
เอายาอธิษฐานเพิ่น เดี๋ยวผมอุ้มให้ก็ได้เดี๋ยวย่ายสัญญาอยากรอดก็รอดน้ำก้นผมก็ได้ครับสาธุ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 เด้อเจ้าพ่อประกำแม่ประกำก็ได้บัดนี้พ่อจะเอาลูกเอาหลานรอดทองสร้างให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเนียดจังไรสิ่งบ่ดีปัดเป่าไปเด้อสาธุบัดนี้พึ่งบุญบารมีสัตว์ใหญ่ได้อบัดนี้
อืม น้องหมาอย่าเห่าขมืนเถอะ อืมนะคะ อืมนะคะ คุณนาท่านบอกว่าขอให้เจ้าตัวเล็กนะคะ เลี้ยงง่ายๆโตเร็วๆมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งสิ้นทั้งปวงนะคะ ขอให้พระครูประกำจงปกปักรักษา
อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแห้งความเจ็บ
นะคะ ให้ครอบครัวของท่านนะคะ สุขกายสุขใจและสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ดูนะคะ
ไปเดี๋ยวไปเป่าคนง่าย
คุณยายบอกว่าให้พญาช้างอุ้มเอานะคะแม่ๆให้เป็นลูกช้างนะคะ นี่ก็คือความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
เขามัน อื่นเด้อ
อืมนะคะ
มื้ออื่นไม่ไปเบิ่งเงินกัน
จ้าไปจ้านิดาจิทาอยู่นี่ละแม่โอ้ยคุณยายบอกว่า คุณยายบอกว่าอยากได้สิ่งอะไร อยากได้แหวนอีกนะคะ แม่แม่บอกว่าน้องไผ่อย่าเพิ่งกลับนะคะ นี่โอ้กล้วยลูกใหญ่เลย หวานปากขมืนนะคะ นี่นะคะ ขอบคุณคุณยายมากๆนะคะ รักและศรัทธาเมตตา ในความเชื่อในการลอดท้องช้างนะคะ แม่แม่เออ ไหนไหนโอ้ อืม มีคุณน้านะคะแม่แม่มีอ้อยมีกล้วยมีข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ นี่นะคะ ขอบคุณแม่พระของเรานะคะ ที่รักและเมตตาเจอ้วนเจอ้วนบอกขอบคุณมากๆเลยนะคะ มีทั้งอ้อยมีทั้งข้าวนะคะ ขอให้ครอบครัวคุณน้ามีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้รวยๆขอให้คุณน้าปังๆนะคะ พรุ่งนี้รวยๆนะคะพรุ่งนี้หมานๆนะคะ
โอ้ยอะลูกอะ
อืมนะคะ โอ้คำเมินของเรา
อะลูกเอาไปสั่นบ่แม่นเพิ่นเกิดก่อน
อืม
เด็กบ้านนี้เยอะมากๆเลยครับผม คุณตาคุณยายก็ใจดีครับ ให้ข้าวให้กล้วยให้อ้อยคำหมื่นกิน ครับ มาอีกแล้วครับผม ครับขอบคุณครับ จับเลยหนูจับเลย ครับไปเดินต่อครับ หมุนถอย หมุน เอามาเลยจ้าเอามาเลยโอ้แน่นมากๆเลยวันนี้ครับหมื่น เอาเลยพอเดินมาเลยครับเดินมาเลย เก็บดูเก็บ เอากินกล้วยกินอ้อยไม่รู้จะเอาอะไรก่อนนะครับเยอะเลยทีนี้ อิ่มแน่นอนครับ เก็บ เอาให้แล้วแม่ให้เลยครับเดินไม่ไกลเลยครับเดินไม่ไกลเลย เก็บ เก็บเอาเก็บ เอาพอช้างหุนตัวกลับครับผม เด็กๆก็ หลบกัน เป็นแถวเลยครับตอนนี้ วุ่นวายกันเลยทีเดียว วันนี้เก็บภาพบรรยากาศตอนทำงานให้ชมนะครับผม ก็ ไว้เจอกันใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ